อืม
อืมขนมจีน ไหนไหนไหนขอขนมจีนหน่อยสิ นี่ ตัก นี่แกง กินหมดไหมครับ
กินหมดครับ
อืม มือเลยครับ มือเลยเหรอ โอ้โหไม่ทันใจช้อนไม่ทันใจ เอาถ้ากินดีๆสิคะไม่เอาแบบนี้นะไม่ทำนะครับ ใช้ช้อนครับผม
อืมตัดไม่ได้
อืม
อืม
เดี๋ยว อ่ากินหน่อยกินโชว์หน่อยตำแตงโชว์หน่อย ตำแตงโชว์หน่อยครับ กินเป็นไหมให้หนึ่งพัน กินตำแตงให้หนึ่งพันเลย เมนูยามเย็น
น้องน้องของวาง
นี่ไง ยังไม่ถูกยังไม่ถูก ยังไม่ถูกเขา นี่
อืม นี่
ยังไม่ถูก เออ เอ้ย อันนี้พอดีเลย นี่แหละ น้ำขนมจีน <laughs> หุ้ยทั้งข้าว ทั้งขนมจีนเลยเหรอครับ
ใช่
หมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะเนี่ยมาโตะ
อืม
ไม้ละห้าบาทนะครับ
ไม่ได้มาเอง
ใช่ ตลาดไม้ละห้าบาท
ก่อนแล้วขนมจีนจ้า นี่ ลาเลยครับ นี่
ที่มีเสียงเทศเพราะอะไร เพราะว่าที่หมู่บ้านเขา ที่วัดมีงานครอบปริวาสกรรม ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสาม
ถึงวันที่ เดือนอะไร เดือนนี้เดือนอะไร
งานกรกฎา
อันนี้วันที่เท่าไหร่
คม สิบเจ็ด
อีกกี่วันถึงวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบมีอะไรกิน จะมีเซอร์ไพรส์อะไรวันที่ยี่สิบ
ลูกชิ้นเค้กแพนเค้ก ก็น้ำ
เอาตังค์มาจากไหน
ขอป้ากับแม่
ขอแล้วเหรอ
ทำไมทำไมไม่ขอเลย
<laughs> เผื่อเผื่อวันเผื่อถึงวันที่ยี่สิบแล้วป้ากับแม่ไม่รู้เรื่องล่ะทำไงทีเนี้ย ไปโม้กับเพื่อนแล้ว
ขอ
แต่ยังไม่ขออนุมัติเลย
ขอน้องลุกหน่อย
แต่ยังไม่ขออนุมัติกับแม่กับป้าเลย
เดี๋ยว
ถ้าแม่กับป้าว่าตังค์ยังไม่ออกออโต้ทำไงทีเนี้ย